หมั่นโถวโอทึ้งมาแล้วค่ะ เป็นใยสวยนะคะ อร่อยเด้งๆแบบนี้เลยค่ะ ละลายโอทึ้งในน้ำอุ่นนะคะ จากนั้นผสมยีสต์ลงไปค่ะ เราจะค่อยๆหยอดน้ำเชื่อมลงในแป้งที่ผสมน้ำตาลทรายไว้นะคะ ตะล่อมแป้งและน้ำเชื่อมนะคะ ค่อยๆหยอด ค่อยๆหยอด ตะล่อมไปด้วยหยอดไปด้วยนะคะ จนกระทั่งน้ำเชื่อมหมดนะคะ จากนั้นเราจะใช้มือนวดแล้วค่ะ ค่ะ ใช้สันมือนะคะ หรือกำปั้นก็ได้นะคะ ค่อยๆนวดตัวแป้งจนกระทั่งของเหลวซึมเข้าตัวแป้งจนหมดนะคะ เราจะค่อยๆเก็บแป้งที่อยู่ตามขอบอ่างผสมให้หมดนะคะ ใช้แป้งนี่แหละค่ะ ค่อยๆแตะ ค่อยๆแตะ จนออกจากอ่างผสมให้หมดนะคะ เสียดายค่ะ จากนั้นเราจะพักแป้งไว้ สอง ชั่วโมงค่ะ เมื่อแป้งฟูเป็นสองเท่านะคะ เรามาสังเกตเนื้อข้างในกันค่ะ ดูนะคะ จะออกมาเป็นใยแมงมุมสวยแบบนี้เลยค่ะ ต้องให้ได้แบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะนำแป้งออกมานวด ก่อนที่จะนำแป้งออกมานะคะ เราจะใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ผสมจนเข้ากันดี จากนั้นนำออกมานวดด้านนอกค่ะ โรยแป้งนวลนะคะ และใช้ฝ่าสันมือด้านในนะคะ ค่อยๆนวด ค่อยๆนวดนะคะ โดยการดันไปข้างหน้านะคะ กลับดันไปข้างหน้านะคะ เมื่อไหร่ที่แป้งติดมือนะคะ โรยด้วยแป้งนวลค่ะ เมื่อไหร่ที่แป้งติดมือ โรยได้ โรยด้วยแป้งนวลทันทีนะคะ และนวดไปเรื่อยๆ นวดไปเรื่อยๆนะคะ อย่างที่เห็นนะคะ วิธีสังเกตว่าแป้งใช้ได้หรือยังเนี่ยค่ะ เราจะสังเกตได้จากความหนึบของแป้งนะคะ แป้งจะออกหนึบๆไม่ขาดจากกันง่ายๆนะคะ เรามาดูเนื้อข้างในค่ะ ให้ได้อย่างนี้ค่ะ นะคะ จะไม่ขาดออกจากกันนะคะ จากนั้นเรามานวดเข้ากันอีกทีหนึ่ง ก่อนที่จะคลึงแป้งนะคะ และปั้นก้อนกลมนะคะ แบ่งออกเป็น ห้าถึงหก ส่วนตามชอบนะคะ เราจะพักเขาไว้อย่างน้อยอีก สี่สิบ นาทีนะคะ ก่อนที่จะนำลงนึ่งในน้ำเดือดจัด ยี่สิบ นาทีค่ะ ยี่สิบ นาทีผ่านไปได้หมั่นโถวโอทึ้งสวยเลยเห็นไหมคะ โอ้ น่าทานมากๆเลยค่ะ เด้งแบบนี้เลยค่ะ เด้งตามมือแบบนี้เลยนะคะ เรามาดู เรามาดูเนื้อภายในกันค่ะ ต้องให้ฟูสวยอย่างนี้เลยนะคะ อร่อยมากๆ จะทานเปล่าๆหรือทานกับขาหมูพะโล้ก็อร่อยค่ะ มาดูวิธีสังเกตเนื้อแป้งกันนะคะ เขาจะต้องเป็นใยสวยอย่างนี้หลังจากฟูขึ้นเป็นสองเท่าแล้วนะคะ และอีกวิธีหนึ่งก็คือตอนที่เรากำลังนวดนะคะ เราจะสังเกตได้จากความหนึบของเนื้อด้านในนะคะ จะไม่ขาดจากกันง่ายๆ และอีกเคล็ดลับหนึ่งคือต้องพักอย่างน้อย สี่สิบ นาทีก่อนนำลงนึ่งค่ะ